ที่นี่คือโรงเรียนทรุมทรุมไฮมาเป็นที่ที่วุ่นวายมากเลยล่ะ นักเรียนทุกคนเนี่ยดื้อกันสุดๆ แอนนี่กำลังจะทำให้คุณจิมสติแตกแล้วเนี่ย มันยากมากเลยที่จะไม่สนใจการเคี้ยวหมากฝรั่งพวกนี้ นี่พวกเรากำลังเรียนกันอยู่นะ แต่เธอก็ยังเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่นั่นแหละ เธอก็เลยโดนไล่ออกจากห้องไปเลย เพราะหมากฝรั่งพวกนั้นนั่นแหละ แอนนี่เลยถูกเรียกพบอาจารย์ใหญ่ บางทีเขาอาจจะสามารถช่วยให้เธอกลับเข้าร่องเข้ารอยได้ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ work เลยล่ะ แอนนี่ก็ยังคงเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ดี เธอเป่าลูกโป่งอันใหญ่มากเลย ใหญ่ที่สุดเท่าที่สถิติทรุมทรุมไฮเคยจดไว้เลยล่ะ นั่นแหละ เป็นวิธีการที่แอนนี่กำจัดอาจารย์ใหญ่ดีแลนออกไป และเข้ามายึดตำแหน่งของเขาแทน พร้อมกันหรือยังจ๊ะ ทรุมทรุมไฮ คุณจิมเป็นคนแรกที่รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนไป เขาเข้ามาที่ห้องเรียน แล้วก็เห็นว่าไม่มีใครมาเรียนเลยล่ะ วิชานี้กำลังจะเริ่มในอีกสามนาทีนี้แล้วนะ คุณจิมไม่ได้ยินเรื่องตารางสอนใหม่อะไรเลยล่ะ ใช่ อาจารย์ใหญ่คนใหม่เขาเลื่อนการเรียนคาบแรกไปตอนเที่ยงน่ะ คุณจิมก็เลยต้องรอไปก่อน ตอนที่นักเรียนเขาเริ่มมากันแล้ว คุณจิมก็ต้องเซอร์ไพรส์มากเลย เขาเพิ่งเขียนหัวข้อวันนี้ลงไป แต่วิชานี้ก็หมดเวลาแล้วล่ะ ใช่ ตอนนี้ทุกวิชาสอนได้แค่ห้านาทีเท่านั้นแหละ สงสัยอาจารย์ใหญ่ดีแลนจะมีปัญหาแล้ว แต่เขาทำอะไรไม่ได้เลย เขาทำได้แค่ดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วคิดว่ามันเป็นการทดลอง บางทีมันอาจจะดีก็ได้นะ ว่าแต่ใครเป็นคนทำการทดลองนี้กันล่ะ ดูเหมือนว่าคุณจิมกำลังสงสัยมากเลย ว่าใครเป็นคนสั่งเปลี่ยนผู้บริหารชุดนี้นะ เขาสังเกตเห็นว่านักเรียนคนหนึ่งในห้องเรียนของเขากำลังแปะมาร์คใต้ตาอยู่ คุณจิมเขางงเอามากๆเลยล่ะ เพราะว่ามาร์คใต้ตาแบบนี้ไม่ได้อยู่ในกฎการแต่งตัวของโรงเรียนนี่นา บางทีอาจารย์ใหญ่อาจจะช่วยอธิบายเรื่องนี้ได้นะ ว่าทำไมวันนี้ทุกอย่างมันแปลกจัง คุณจิมไม่ได้คิดเลยว่าจะเห็นแอนนี่นั่งอยู่บนเก้าอี้ของอาจารย์ใหญ่ แล้วดูเหมือนว่าอาจารย์ใหญ่ก็กำลังแปะมาร์คใต้ตาอยู่เหมือนกัน แบบนี้ก็คงไม่ต้องคุยเรื่องกฎการแต่งตัวอะไรแล้วมั้ง แถม พื้นที่ใต้ตาของคุณจิม ก็ควรแปะมาร์คเหมือนกันนะเนี่ย อาจารย์ใหญ่แอนนี่เธอบอกมาน่ะ คุณจิมเขาเถียงเจ้านายของเขาไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ตอนนี้เขาก็เลยต้องทำตามสักหน่อย แบบนี้ทุกคนในโรงเรียนคงจะดูดีกันหมดเลย คุณจิมเริ่มจะคุ้นเคยในกฎระเบียบใหม่แล้วล่ะ ตอนนี้นักเรียนก็กลับมาตั้งใจเรียนอีกครั้ง วันนี้พวกเรากำลังจะมาเรียนหัวข้อที่น่าสนใจมากเลย นั่นก็คือแรงโน้มถ่วง แต่นักเรียนของเขาไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจิมจะพยายามอธิบายมากแค่ไหน สงสัยเขาจะต้องขอให้อาจารย์ใหญ่คนใหม่มาช่วยแล้วล่ะ เธอมาช่วยเขาทันทีเลย บางทีเธออาจจะมีวิธีดีๆนะ แอนนี่แนะนำให้ลองปฏิบัติกันเลย ตอนนี้คุณจิมก็มีโอกาสที่จะแสดงให้นักเรียนทุกคนเห็นแล้วล่ะว่าฟิสิกส์นั้นมันเป็นยังไง โดยการใช้พลังของวิทยาศาสตร์ เขาไม่ยอมให้นักเรียนพวกนั้น มาชนะเขาในเกมนี้ได้ง่ายๆหรอก นักเรียนก็เลยต้องโกงกันสักหน่อย แต่สุดท้ายพวกเขาก็รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณจิมพยายามจะอธิบายให้พวกเขาฟัง จากการที่พวกเขาใช้โพยนิดหน่อย พวกเขาก็สามารถเสิร์ฟได้อย่าง perfect สุดๆ นี่แหละความเจ๋งของวิทยาศาสตร์ ตอนนี้ห้องเรียนดูแปลกตามากเลยล่ะ ไม่มีโต๊ะและเก้าอี้ที่นั่งไม่สบายอีกแล้ว พวกเรากำลังนั่งเรียนกันบนถุง bean bag คุณจิมเขาชอบมากเลยล่ะ เขาเห็นว่ามันมีประโยชน์มากเลย งั้นเด็กๆก็จะโชว์ให้เขาดูถึงความไร้ประโยชน์ของมันสักหน่อย ถุง bean bag แบบนี้สามารถกลายเป็นปืนใหญ่ได้ด้วย คุณจิมบินไปไกลแล้วล่ะ เขาก็เดินออกไปนอกห้องเรียนเลย บินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของโรงเรียนเลยล่ะ แล้วสุดท้ายเขาก็ตกลงมาในอ้อมแขนของอาจารย์พละศึกษา โชคดีนะเนี่ยที่เขาอยู่ตรงนี้ คุณจิมพร้อมจะไปสอนแล้ว มันก็ยากสักหน่อยนะที่คุณจะทำใจให้เย็นๆ ถ้าคุณเดินไปเตะต้นไม้แบบนี้ คุณจิมต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยล่ะ โชคดีที่เขาอยู่ใกล้ห้องนักจิตบำบัดพอดี แหม อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนนี้เป็นนักจิตบำบัดด้วยเหรอเนี่ย เอ่อ ถ้าดูจากสถานการณ์ในห้องแล้ว วิธีการของแอนนี่ก็ดูเหมือนว่าจะมีประโยชน์มากเลย ใครจะไปแคร์แล้วว่าเธอจะทำยังไง อย่างน้อยมันก็ work เลยเนาะ แล้วมันก็ work จริงๆด้วย คุณจิมเขาต้องการความช่วยเหลือมากเลย เขารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าเขาจะเครียด เขาก็เลยอยากลองวิธีของแอนนี่สักหน่อย ถ้ามันสามารถช่วยเขาได้น่ะ สองสามนาทีหลังจากนั้นเห็นได้ชัดเลยเลยว่าทำไมคุณจิมถึงอารมณ์ไม่ค่อยดี ก็เขานอนไม่ค่อยพอยังไงล่ะ แต่ตอนที่เขาได้พักผ่อนสักหน่อย พอเขาตื่นขึ้นมา เขาก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย นี่แหละคือเรื่องมหัศจรรย์ ตอนนี้ถ้าคุณจิมเกิดโมโหขึ้นมาอีก เขาก็รู้แล้วแหละว่าเขาจะต้องจัดการยังไง วิชาศิลปะเป็นวิชาที่เป็นที่นิยมมากเลยสำหรับทั้งนักเรียนและอาจารย์ทุกคน แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วล่ะ อาจารย์ใหญ่แอนนี่อยากจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรสักหน่อย เธอคิดว่าผืนผ้าใบกับพู่กันแบบนี้มันเก่าไปแล้ว มาลองของใหม่ๆกันหน่อยดีกว่า มาสัมผัสกับความทันสมัยกันเลย ทำไมไม่ลองทำกราฟฟิตี้แบบนี้กันดูล่ะ นี่อาจจะทำให้นักเรียนได้พบกับมุมมองใหม่ๆ ในวิชาสุดโปรดของพวกเขา ไม่ว่ายังไง ศิลปะสมัยใหม่ก็ยังเป็นศิลปะที่น่าสนใจอยู่ดี ขนาดคุณจิมยังชอบเลยล่ะ เขาก็อยากที่จะลองทำเหมือนกัน เขาเลยพยายามที่จะให้เกรดโดยใช้สเปรย์แบบนี้ คราวหลังเขาก็น่าจะรู้วิธีการใช้มันซะก่อนนะ บางครั้งมันก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้สักหน่อย คุณจิมเขาก็น่าจะได้เรียนรู้เหมือนกันแหละ คุณไม่คิดหรอว่าบางวิชามันน่าเบื่อมากเลยอะ แบบนี้อาจารย์ใหญ่แอนนี่ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนหลักสูตรการสอนสักหน่อย สถาปัตยกรรมเป็นสิ่งที่ควรได้ลงมือทำ มันจะทำให้นักเรียนมีส่วนร่วมมากขึ้น อะไรจะดีไปกว่าการได้เล่น Minecraft ล่ะ ดูเหมือนว่านี่แหละจะเป็นสิ่งที่นักเรียนทุกคนต้องการ คุณจิมก็อยากเล่นเหมือนกัน โดยเฉพาะถ้ามาเป็นเรื่องการเรียนรู้แบบนี้ด้วยแล้วล่ะก็ นี่แหละคือผลลัพธ์ของบทเรียนนี้ ตอนนี้นักเรียนทุกคนก็สามารถสร้างผลงานชิ้นเอกของพวกเขาได้แล้ว สิ่งใหม่ๆที่อาจารย์ใหญ่แอนนี่สร้างขึ้นมาก็คือ วิธีการทักทายแบบใหม่ในโรงเรียน เฮ้ย นี่มันก็ไม่แย่นะ นี่เป็นการกระตุ้นนักเรียนทุกคนก่อนที่จะเข้าไปเรียน ไม่มีใครบอกคุณจิมอีกแล้วล่ะ เขาก็เลยไม่รู้ว่าพวกเขาทำอะไรกันน่ะ คุณจิมคิดว่ากำลังเรียนศิลปะการป้องกันตัวกันอยู่ พลาดสุดๆเลยล่ะ ทุกคนคือคิดว่าคุณแปลกกันหมดเลย เอ่อ ฉันว่าเขาค่อนข้างจะเครียดเกินไปหน่อยนะคะ แอนนี่ระวังตัวไว้เลยนะครับ แบบนี้ต้องพาเขาไปสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วมั้ง นักเรียนทุกคนพยายามทำความเข้าใจกันอยู่ สมการอีกแล้วเหรอเนี่ย คราวนี้พวกเขากำลังเรียนเรื่องเรขาคณิตกันอยู่ แอนนี่ นี่ไม่ใช่เวลากินพิซซ่านะ หรือว่ามันเป็นวิธีการเรียนรู้แบบใหม่ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แย่อะไรหรอก การอธิบายเรขาคณิตด้วยพิซซ่า เป็นอะไรที่เจ๋งสุดๆเลยล่ะ แต่ความหอมของพิซซ่านั้นทำให้ทุกคนตั้งใจเรียนเอามากๆ โดยวิธีการพิเศษของแอนนี่ มันสามารถทำให้นักเรียนทุกคนสนใจกันหมดเลยล่ะ ตอนที่นักเรียนกำลังฟังอาจารย์ของเขาอยู่ พิซซ่าก็จะมาช่วยเติมเต็มสมองของพวกเขาและกระเพาะของพวกเขาด้วย มันก็ไม่แย่ใช่ไหมล่ะ ฮะ ดีแลน ดูเหมือนว่าวันนี้ห้องโถงของโรงเรียนจะยุ่งมากเลยล่ะ มันมีกิจกรรมมากมาย ทั้งโรลเลอร์สเก็ต สเก็ตบอร์ด สกูตเตอร์ ดูเหมือนว่าจะมีรถติดในโรงเรียนแล้วล่ะ คุณจิมก็ต้องพยายามทำตัวให้คุ้นเคยกับที่นี่หน่อยนะ ถ้าคุณไม่สามารถสู้กับพวกเขาได้ ก็ไปสนุกกับพวกเขาสิ แอนนี่มีของขวัญพิเศษมาให้คุณจิมด้วย ยานพาหนะสุดพิเศษสำหรับเขาไง ตอนนี้เขาก็สามารถเดินทางไปทั่วโรงเรียนได้สบายๆเลย นักเรียนทุกคนคิดว่าเขาใช้มันไม่เป็นหรอก แต่คุณจิมเขาเจ๋งกว่าที่ทุกคนเห็นนะ มีอีกหลายสิ่งที่พวกเขายังไม่รู้เกี่ยวกับตัวของคุณจิม เขามีทักษะมากมายเลยล่ะ โปรเจกต์ของนักเรียนทุกคนเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะ แอนนี่เธอก็อยากมาดูการนำเสนอด้วยเหมือนกัน เธอเข้ามาแทนตอนที่เมลิซ่ากำลัง present อยู่พอดี จากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ดูเหมือนว่าแอนนี่จะติดกับสิ่งที่เธอคุ้นเคยมากเลย นั่นก็คือหมากฝรั่ง มันทำให้เธอนึกถึงอาจารย์ใหญ่ดีแลน เขาก็ติดอยู่เหมือนกันนี่นา โอ๊ยตายแล้ว แอนนี่รู้สึกผิดมากเลยที่เธอทำแบบนั้นลงไป แต่อาจารย์ใหญ่ดีแลนก็ขอบคุณเธอที่เธอทำงานได้เป็นอย่างดี และให้โอกาสเธอที่จะได้เป็นผู้ช่วยประจำโรงเรียนของเขา ทรูมทรูมไฮก็ต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงสักหน่อย แล้วแอนนี่เธอก็มีไอเดียที่ดีมากเลยล่ะ คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเราเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick